ตรงนี้หวานมาก
<laughs> ลำดับต่อไปนะคะที่เข้าเป็นคนที่2นะคะยินดีด้วยกับหมายเลข 17 ค่ะ
Number 17 โหชุด glitter นะคะ สะดุดตาสะดุดใจนะคะ
การประกาศของเราไม่ได้เรียงลำดับคะแนนนะคะ แล้วก็ท่านที่
ค่ะ
3 ค่ะยินดีด้วยกับหมายเลข 3 ค่ะ
Number 3 โอ้โห กองเชียร์แน่นมากเลยนะคะ นี่สวยหวานนะคะ
ลำดับต่อไปนะคะ ยินดีด้วยกับหมายเลข 12 ค่ะ
Number 12.
และอีกหนึ่งท่านสุดท้ายนะคะ ในค่ำคืนนี้ที่ผ่านเข้ารอบ 5 ท่าน ยินดีด้วยกับหมายเลข 5 ค่ะ
And the last one, number 5 โอ้โห หน้าเป๊ะมาก ๆ ทุกคนเลยนะคะ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณสาวงามทั้ง 6 ท่านนะคะ เชิญพักผ่อนด้านล่างเวทีได้เลยค่ะ
And also, thank you for our beauty pageants who passed this round. And also, as we said, we have the competition, future competition to come, so they can also come for the next round as well.
ค่ะเดี๋ยวอีกสักครู่นะคะ เราจะเริ่มการถามคำถามเลยนะคะ เดี๋ยวขอเชิญทีมงานของเรานะคะ
ค่ะ
แล้วก็มี
ค่ะ
Mister Global นะคะ
ค่ะ ค่ะเรียนเชิญนะคะขึ้นบนเวทีด้วยนะคะ
มิสเตอร์ไทยแลนด์นะคะ ได้ขึ้นมาบนเวทีนะคะ เพื่อเป็นผู้ช่วยกับเราด้วยนะคะ
So we're going to invite our hot guys who got the actually gonna present the awards for our last five beauty pageants of tonight, and we'll find out if the question is going to be hard or not, and if they're gonna answer it right and correctly.
ค่ะสำหรับหมายเลขแรกนะคะ เราจะถามเรียงตามลำดับไปเลยแล้วกันนะคะสำหรับหมายเลข 5 นะคะ เป็นท่านแรกที่จะตอบคำถามนะคะ เอาละค่ะคำถามของคุณมีอยู่ว่า สิ่งที่อยากจะนำเสนอในเทศกาลตรุษจีน คุณอยากจะนำเสนออะไรคะ ขอไมโครโฟนด้วย
ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะคะ สิ่งที่อยากจะนำเสนอในเทศกาลตรุษจีน
ค่ะสำหรับสปายนะคะสิ่งที่สปายอยากนำเสนอในเทศกาลตรุษจีนก็คือความสัมพันธ์อันดีระหว่างชาวจีนแล้วก็ชาวไทยค่ะที่มีมาอย่างยาวนานทุกท่านทราบหรือไม่คะว่าในดินแดนล้านนาของเราจะมีชาวจีนเนี่ยอยู่ในจังหวัดเชียงใหม่ของเรามากที่สุดค่ะและยังมีงานวิจัยที่ชี้ไปในทางทิศทางเดียวกันว่าชาวจีนนะคะมีจุดสำคัญค่ะมีส่วนสำคัญในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจสังคมวัฒนธรรมของจังหวัดเชียงใหม่เราเป็นอย่างมากสังเกตได้จากสถาปัตยกรรมบริเวณกาดหลวงแห่งนี้ค่ะ แล้วก็นะคะชาวจีนกับชาวไทยนะคะมีความสัมพันธ์อันดีร่วมกันมาอย่างยาวนานแล้วเพราะฉะนั้นนะคะสปายก็อยากฝากให้ทุกๆคนนะคะชาวไทยทุกๆคนเป็นเจ้าบ้านที่ดีค่ะยิ้มต้อนรับแล้วก็ให้ความช่วยเหลือนักท่องเที่ยวชาวจีนที่มาเที่ยวในช่วงเทศกาลตรุษจีนในวันนี้ด้วยละค่ะค่ะแล้วก็สปายอยากอวยพรให้ทุกคนนะคะมีความสุข สุขภาพร่างกายแข็งแรงในเทศกาลตรุษจีนปีนี้นะคะชินเจียอยู่อีชินนี่ฟ้าชัยเชี่ยเชี่ยขอบคุณค่ะ
ขอบคุณหมายเลข5มากๆเลยนะคะ
โอ้โห กองเชียร์ก็คือแน่นด้วยนะคะ สวยงาม หน้าหวานมากๆเลยนะคะลำดับถัดไปนะคะ หมายเลข 3 นะคะเรียนเชิญด้านหน้านะคะ สวยหวานนะคะคำถามมีอยู่ว่า ตรุษจีนในความหมายของคุณคืออะไรคะ ตรุษจีนในความหมายของคุณคืออะไรคะ
ค่ะตรุษจีนในความหมายของหนูนะคะ อย่างที่พูดไปคนจีนมาอยู่ในบ้านเราเยอะมาก ซึ่งจะมีคนไทย คนจีน คนไทยเชื้อสายจีนอยู่ในบ้านเราค่ะ ซึ่งวัฒนธรรมและ งานต่างๆนะคะ ก็ได้ซึมซับเข้ามาในวัฒนธรรมของคนไทยจนเป็น วิถีชีวิตประจำวันค่ะ อย่างเช่นงานนี้นะคะ งานตรุษจีนก็ยังจัดที่ไทยก็จะมีงานการกินเจค่ะ จะเป็นวัฒนธรรมของจีนที่ซึมซับเข้ามาในวัฒนธรรมของไทยค่ะ ซึ่งก็จะมีในตรุษจีนก็จะมีการเชิดสิงโตการไหว้เจ้าการไหว้สวัสดีปีใหม่การให้อั่งเปาซึ่งเป็นเทศกาลที่สวยงามจริงๆค่ะ ซึ่งวันนี้น้องก็ได้มายืนขึ้นบนงานนี้นะคะ ไม่ได้จัดมาหลายปีแล้วก็จัดงานได้อลังการมากๆเลยค่ะ ก็รอมาหลายปีแล้วอยากจะมาลองประกวดที่เวนี้สักทีค่ะ ก็สุดท้ายแล้วอยากจะอวยพรปีใหม่ให้ทุกคนนะคะ ให้สมปรารถนามั่งมีเงินทองค่ะ แล้วก็ I just want to thanks you guys for your support. Yeah, thank you for visit Thailand and Chiang Mai. I'm glad to see you around here and it might be nice for you to visit Thailand again. ขอบคุณค่ะ
โอ้โห trilingual กันเลยทีเดียวนะคะ 3 ภาษานะคะสำหรับหมายเลข 3 นะคะ
ลำดับต่อไปนะคะหมายเลข10ค่ะที่จะมาตอบคำถามบนเวทีนะคะ คำถามของคุณก็คือ ผลไม้อะไรคือผลไม้ประจำเทศกาลตรุษจีนคะ ผลไม้อะไรคือผลไม้ประจำเทศกาลตรุษจีนค่ะ
สำหรับน้องหมิวแล้วนะคะก็มีความเชื่อหลากหลายนะคะทางเทศกาลตรุษจีนไม่ว่าจะเป็นอาหารเสื้อผ้าหรือแม้กระทั่งดอกไม้นะคะแต่สำหรับผลไม้แล้วเนี่ยน้องหมิวคิดว่าส้มเป็นดอกเป็นผลไม้ประจำของเทศกาลตรุษจีนเพราะว่าส้มเนี่ยเป็นผลไม้ที่เสริมความสิริมงคลแล้วก็ยังเป็นผลไม้ที่ให้ความมงคลกับเทศกาลตรุษจีนส่วนตัวน้องหมิวเนี่ยน้องหมิวอาจจะไม่ใช่คนไทยเชื้อสายจีนอย่าง100%แต่ว่าน้องหมิวได้จากการศึกษาแล้วก็จากการ ประสบการณ์ที่เห็นนะคะน้องหมิวคิดว่าในเทศกาลที่สำคัญอย่างนี้นะคะก็มีผลไม้หลากหลายชนิดแต่ส่วนตัวของน้องหมิวแล้วน้องหมิวคิดว่าส้มคือหนึ่งในผลไม้ที่เรานิยมนำมาทำการบูชาแล้วก็ไหว้เจ้าในเทศกาลตรุษจีนนั่นเองค่ะซึ่งเทศกาลตรุษจีนก็เป็นที่ทราบกันดีนะคะว่าเป็นเทศกาลที่เสริมสิริมงคลแล้วก็ขจัดปัดเป่าสิ่งชั่วร้ายให้กับคนไทยเชื้อสายจีนหรือว่าคนจีนด้วยนั่นเองค่ะ และก็สุดท้ายนี้นะคะน้องหมิวอยากจะขอขอบพระคุณนะคะเวทีอันทรงเกียรติแห่งนี้นะคะที่ได้จัดขึ้นมาทำให้น้องหมิวเนี่ยเป็นหนึ่งในผู้เข้าประกวดที่อยากจะเผยแพร่วัฒนธรรมและก็เทศกาลดีๆเหล่านี้ให้แก่อนุชนรุ่นหลังแล้วก็ผู้ท่องเที่ยวต่างๆนะคะให้รับรู้ถึงเทศกาลและก็วัฒนธรรมที่ดีอันดีงามอย่างนี้สู่อนุชนรุ่นหลังต่อไปด้วยค่ะสุดท้ายนี้นะคะน้องหมิวก็อยากจะขออวยพรเป็นภาษาจีนสั้นๆนะคะ ขออภัยค่ะสุดท้ายนี้นะคะน้องหมิวอยากจะขออวยพรเป็นภาษาจีนสั้นๆนะคะ ซินเจียยู่อี่ซินนี้ฮวดไช้นะคะขอบพระคุณมากค่ะ
เสียงปรบมือให้กำลังใจน้องด้วยนะคะกับหมายเลข10ค่ะ
ลำดับถัดไปนะคะ หมายเลข 17 นะคะ คำถามมีอยู่ว่า จังหวัดเชียงใหม่มีความเชื่อมโยงกับตรุษจีนยังไงคะ จังหวัดเชียงใหม่มีความเชื่อมโยงกับตรุษจีนยังไงบ้างคะ
ค่ะจังหวัดเชียงใหม่นะคะเป็นสถานจัดว่าเป็นจังหวัดที่มีนักท่องเที่ยวมากที่สุดในเกือบจะมากที่สุดในประเทศไทยนะคะซึ่งมีทั้งนักท่องเที่ยวชาวจีนและชาวต่างชาติค่ะถือว่าการจัดการตรุษจีนในจังหวัดเชียงใหม่ถือว่า ส่งเสริมให้กับนักท่องเที่ยวชาวจีนที่มาเที่ยวในเชียงใหม่ได้นึกถึงงานตรุษจีนที่เขาไม่ได้กลับไปหาครอบครัวที่ประเทศจีนค่ะแต่เป็นการมาทดแทน การเที่ยวงานตรุษจีนที่จังหวัดเชียงใหม่แทนค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากค่ะ ลำดับต่อไปนะคะหมายเลข12ค่ะเป็นท่านที่5นะคะที่จะตอบคำถามค่ะ คำถามของคุณคือหลังจากจบช่วงเทศกาลตรุษจีนไปแล้วนะคะคุณจะเชิญชวนนักท่องเที่ยวไปเที่ยวที่ไหนในเชียงใหม่บ้างคะ หลังจากที่จบช่วงเทศกาลตรุษจีนแล้วนะคะนักท่องเที่ยวสามารถไปเที่ยวที่ไหนบ้างในเชียงใหม่ได้ค่ะ
ค่ะหลังจากจบเทศกาลตรุษจีนไปแล้วนะคะ ก็อย่าได้หลงลืมกาดหลวงค่ะ ตลาดแห่งนี้นะคะ มีพ่อแม่พี่น้องที่น่ารักมากมาย ขายของดีๆ และสินค้าที่อร่อย รวมถึงยังมีศาลเจ้าจีนค่ะ ชื่อว่าศาลเจ้าเปาก๋วยกงค่ะ ซึ่งที่นี่นะคะมีความสำคัญคือเป็นศาลเจ้าจีนแห่งแรกในจังหวัดเชียงใหม่ และยังมีความเก่าแก่ถึง 150 ปี ศักดิ์สิทธิ์มากๆเลยค่ะ ใครขอพรอะไรก็สมหวังกันทั้งนั้น อย่างในวันนี้นะคะ นานาเองก็ไปขอพรค่ะ พรของนานาที่ขอที่ศาลเจ้านั้นก็คือ ขอให้ปัญหาทุกปัญหาในประเทศไทยหมดไปค่ะ ไม่ว่าจะเป็นปัญหาการศึกษาปัญหาโควิด รวมถึงปัญหาเศรษฐกิจนั่นก็สำคัญมากๆค่ะ เพราะว่านานาเองได้ขอให้จังหวัดเชียงใหม่เนี่ยมีนักท่องเที่ยวจีนมาเยี่ยมชมทุกๆ ปีให้มากขึ้นกว่านี้อีกค่ะ สุดท้ายนี้ขอฝากเอาไว้นะคะว่า สิ่งที่ทุกคนทำอะถ้าเราทำด้วยความปรารถนาที่ดี และเราพร้อมเป็นเจ้าบ้านที่ดี ประชาชนจากทั่วทั้งโลก ไม่ว่าจะเป็นคนจีน คนฝรั่ง หรือคนเมืองไหนก็ต้องอยากมาเที่ยวอย่างแน่นอนค่ะ As long as we have a good passion, we'll be able to work, able to love, and able to invite everyone to travel to Chiang Mai. I am happy to be standing here and welcome you all. Happy Chinese New Year. ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะคะ หมายเลข 12 นะคะ
ค่ะ
น้องตอบคำถามได้ดีทุกท่านเลยนะคะ
ใช่แล้วค่ะ
เอาละค่ะ ตอนนี้นะคะ ขอกลับประจำที่แล้ว เดี๋ยวเราจะให้น้องๆทั้ง 5 ท่านได้เดินโชว์ตัวนะคะ ก่อนที่คณะกรรม